สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาผัดฟักทองแบบง่ายๆนะคะ ก็มีฟักทองใบโหระพา ขอใช้เป็นไข่เป็ดนะคะ2ฟองแล้วก็กระเทียมค่ะ เดี๋ยวเครื่องปรุงเราไปดูตอนผัดกันเลยนะคะ ก็ใส่น้ำมันแล้วก็เอากระเทียมลงไปเจียวให้เหลืองหอมค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ฟักทองเลยนะคะ เอาไปผัดนะคะ ให้เข้ากัน จากนั้นเราจะเติมน้ำเปล่านะคะ เราจะ ใส่น้ำเปล่าแล้วต้มให้ฟักทองสุกก่อนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวน้ำเขาก็จะงวดแห้งลงไปพอดีนะคะ น้ำเขาจะงวดพอดีฟักทองก็สุก ได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะมาปรุงรสก่อนนะคะ น้ำมันหอย ตามด้วยผงชูรสนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วผัดให้เข้ากันนะคะ ชิมรสได้ที่เราก็จะใส่ไข่กันเลยค่ะ เราก็รอให้ไข่เขาสุกสักนิดนึงนะคะ พอไข่เริ่มสุกได้ที่เราก็จะเอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ กับฟักทอง แล้วเราก็ผัดให้ไข่เขาสุกอีกสักนิดนึงนะคะ ฟักทองก็จะไม่เละไข่ก็จะไม่เละนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ใบโหระพาเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ผัดฟักทองใส่ไข่เป็ดนะคะ ใบโหระพา ก็ตักใส่จานเลยนะคะ ก็ฝากคลิปฟักทองใส่ไข่เป็ดแล้วก็ใบโหระพาให้ด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ